สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกลิลลี่สีส้มกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ลิลลี่สีส้มของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นแฉกๆแบบนี้ และมีกลีบบานล้อมรอบ ส่วนด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา ที ดับเบิลยู ค่ะ เป็นเบอร์สองนะคะจะใช้เป็นสีส้มค่ะ ตัดออกมาสี่เส้น ความยาวอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ เราก็จะมาเตรียมกรรไกรค่ะ แล้วก็เหรียญบาทนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านแบบนี้เลย เพื่อสะดวกในการลอดช่องค่ะ จากนั้นเราก็จะรวบริบบิ้นนะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ นี่นะคะ พอรวบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการพับริบบิ้นลงมา สิบ เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ สิบ เซนติเมตร ตรงนี้เราก็จะบีบให้เป็นรอยเลยค่ะ ก็จะได้ด้านสั้นและก็ด้านยาว จากนั้นก็จะดึงออกมาสองเส้นก่อน เราก็จะมาทำฐานสีกัน เอาเส้นที่สั้นนะคะ ไว้ด้านหน้า เส้นนี้นะคะเป็นเส้นที่หนึ่ง และเส้นนี้เป็นเส้นที่สองค่ะ เราจะเอาเส้นที่สองนะคะ คล้องไปที่เส้นที่หนึ่ง ต่อจากนั้นเส้นนี้เส้นที่สามนะคะ จะคล้องข้างล่างเส้นที่สองค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะ จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำเป็นช่อง และเอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามที่อยู่ด้านนอกให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ค่ะ แล้วดันริบบิ้นเข้าไปดึงให้กระชับจะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นก็จะนำเอาเหรียญบาทค่ะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นจะเป็นคู่แบบนี้นะคะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวเราจะใช้ด้านสั้นข้างบนนะคะ พับลงมาข้างล่าง เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนี้นะคะ พับขึ้นข้างบน และเส้นซ้ายมือเราจะนำมาลอดช่องนี้เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้ ให้ดูนะคะ ริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้งสี่ด้านนี้เราจะนำมาใส่ตามช่องนะคะ จะทำแบบนี้ค่ะ นะคะ เสียบเข้าไป แล้วก็ดึงค่ะ ทำแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ เราก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้ จะเริ่มต้นพับจากเส้นด้านบนนะคะ เราจะพับไปด้านหลังไปทางขวามือค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะให้บีบให้เป็นรอยเลยนะคะ จากนั้นก็จะพับลงมาให้ขนานกับตัวสี่เหลี่ยมด้านล่าง และปลายของเขาจะโค้งไปด้านหลังค่ะ เสียบเข้ากับช่องด้านหลังเลยนี่นะคะ ที่เป็นข้างๆตรงนี้ ปลายก็จะมาโผล่ตรงข้างบน ทีนี้ก็ดึงค่ะ พอดึงแล้วก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมที่อยู่บนสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สองคือเส้นนี้พับไปด้านหลังค่ะ เหมือนเดิม พับลงมา แล้วใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านข้างนี้นะคะ แล้วก็ดึง ก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่อยู่บนสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะพอถึงเส้นที่สี่นะคะ จะกลายเป็นสองเส้นแบบนี้ เราจะเอาเส้นด้านหน้านะคะ หลบลงมา แล้วจะพับด้านหลังเหมือนเดิมเลยค่ะพอเราทำครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำดอกไม้กัน จะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือค่ะ ส่วนเส้นนี้จะพับลงมานะคะ หลีกลงมาก่อน ดึงริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือ ดึงโค้งขึ้นไปข้างบน อย่างนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เราจะบีบให้เป็นรอยเลยค่ะ นี่นะคะต่อจากนั้นค่ะ ตรงปลายจะโค้งไปด้านหลัง แบบนี้ แล้วจะเอามาเสียบตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะทำใหม่นะคะ ดึงริบบิ้นนะคะ เป็นแบบนี้แล้ว โค้งไปด้านหลัง นี่นะคะ แล้วก็นำมาเสียบเข้ากับช่องนี้ ทีนี้ค่อยๆดึงค่ะ แล้วเอาตัวนิ้วชี้นะคะ คอยประคองตรงกลางไว้ นี่นะคะ ดึงมาจะได้กลีบที่ใหญ่นิดนึงค่ะ ส่วนมากจะทำเป็นกลีบเล็กๆนะคะ อันนี้ก็จะให้มันใหญ่ๆหน่อย นี่ค่ะ บีบให้เป็นรอยแล้วก็พยายามทำให้เขาเป็นช่องว่างเข้าไปข้างในนะคะ ต่อไป กลีบที่สอง หันริบบิ้นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้หลบลงมาแล้วใช้ริบบิ้นทางซ้ายมือนะคะ เหมือนเดิม นี่ค่ะ โค้งริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ เสียบเข้ากับช่องตรงนี้ พยายามทำให้ตัวกลีบนี้นะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ นี่ค่ะ พยายามเลื่อนตรงนี้หน่อยๆนะคะ ให้เขา เท่ากัน ค่ะ แล้วก็บีบ ตรงนี้แล้วก็ให้เขาเป็นช่อง เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่กลีบค่ะ ทีนี้เราก็ได้ครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ มาดูค่ะว่ากลีบเขาเท่ากันไหม นี่นะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่เท่าเราก็จัดให้เขาสวยงามเท่ากันค่ะ นี่นะคะ ดึงเขาลงมาหน่อย เพราะกลีบนี้ดูใหญ่นะคะ นี่ค่ะ พอสวยงามเท่ากันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบด้านข้าง คือกลีบนี้นะคะ พับริบบิ้นไปทางซ้ายมือค่ะ ไปด้านหลังนะคะ โค้งมาด้านหน้า แบบนี้ ต่อไปค่ะ ก็จะเสียบ ปลายของริบบิ้นเข้ากับด้านหลังของกลีบนี้ค่ะ นี่นะคะ เสียบไปแล้วก็เขาจะมาโผล่ ตรงปลายนี้นะคะ ทีนี้ดึงก็จะได้เป็น กลีบที่มี ทรงแหลม เห็นไหมคะแบบนี้ นี่นะคะ เส้นถัดไปเหมือนเดิมค่ะ โค้งขึ้นไปนะคะ แล้วก็วนลงมา แล้วก็เสียบเข้ากับช่อง ตรงกลีบหน้านี้ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่กลีบค่ะ พอเราทำครบแบบนี้แล้วนะคะ ก็มาจัดกลีบด้านนอกให้สวยงาม เห็นไหมคะ พอสวยงามเรียบร้อย จะมาตกแต่งกลีบด้านนอกสุดเลยค่ะ เป็นกลีบบาน เราจะตัด คู่กัน ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใช้กรรไกรปลายโค้งแบบนี้จะตัดได้ง่ายมากเลยค่ะ นี่นะคะ ฝั่งหนึ่งตัดแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะตัด เป็นทรงแบบนี้ ให้ได้เป็น กลีบบานใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำให้ครบทั้งสี่ด้านเลยค่ะ นี่นะคะ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะสวยงามมากเลย แล้วก็ถ้าจะให้เขาคู่กันอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ให้ติดแบบนี้ให้ใช้สกอตเทปค่ะ หรือเทปใสนะคะ มาแปะ มาแปะให้เขาคู่กันแบบไม่อ้าๆแบบนี้นะคะ จะได้สวยงาม แล้วก็ดอกลิลลี่สีส้มของเรานะคะ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามมากๆเลย